ครับ
บอกหัวขวนอีกแล้วจ้ะพี่น้อง
<laughs> บวกหัวขวนอีกแล้วน้องนึงนี่ เป็นจังได
โอ้แต่ว่าปลาบ่หัวขวนจ้า บาดมาสิหวาน เนี่ยยืนขอนเลยเด้อจ้ะพี่ ยืนขอนใส่เลย โอ้ยเบิ่งเนี่ยเบิ่งน่ะ เฮ้ย
เบิ่งอีกเทื่อนึงครับอ่อนสอนนะครับ
สวัสดีจ้าสวัสดีพ่อแม่พี่น้องมาพอกับน้องหนึ่งกับไอวินเนาะจ้า
สวัสดีครับผม สวัสดีพ่อใหญ่แม่ใหญ่พ่อแม่พี่น้องลุงป้าน้าอาทุกท่านนะครับสวัสดีพี่ทุกท่านนะครับผมวันนี้มาพอกับบ้านวิ่งกับน้องหนึ่งแนวที่ได้น้องหนึ่งมื้อนี้
ในของวันพฤหัสบดีที่ 14 มีนาคม พ.ศ. 2567 จ้า
เราก็มาใส่ตุ่มมือเก่านะครับแต่ว่ามื้อนี้มาไม้พิกัดห้วยละเมิดนะครับผมแถวป่ายางนานะครับที่ในเขตบ้านน้องเมฆตำบลห้วยคาอำเภอบุญทลิกจังหวัดอุบลราชธานีนะครับ มื้อนี้ก็สิหาแหย่ไข่มดแดงนำอยู่จักน้องหนึ่งเนาะ
จ้า
เพราะว่ามื้อนี้เอามาแค่16หลังนะครับไปกลับไปลุ้นกันเบิ่งได้หลังหนึ่งเนาะใส่มาแล้วเดี๋ยวจะพาเบิ่งใส่หลังสุดท้ายครับไปครับ
จ้า ไปจ้า
นี่นะครับหลังสุดท้ายนะครับ ตัวนี้เป็นแบบ10หูก็มี8หูก็มีเนาะมื้อนี้เนาะน้อง
จ้าใส่ลังสุดท้ายเวลาพอดี5:30พอดีจ้า
นี่นะครับนี่ก็เป็นโครงไก่ซับประมาณนี้แล้วก็มีห้ำสดนะครับ
นี่ละจ้ะน้ำก็สิเป็นแบบนี้แล้วเนาะไอ้วินเนาะ
ใช่ แม่นครับน้ำแห้งแห้งอะแต่ว่าฝนก็สิตกเลยก็จะได้มาเมื่อเช้า3 เมตรนะครับ แสดมา
ตอนนี้เวลา5:30นี่เอาขนาดเลยจ้ะพี่น้อง เป็นตะโตกขนาดเลยจ้ะน้องหนึ่งก็รอลุ่นอยู่จ้ะว่าสิตกบ่นี่ละจ้ะหลังสุดท้ายเนาะ
มองข้อห้อมนี่นะครับ
มื้อนี้ก็เอามา16หลังเนาะจ้ะสิพาพี่น้องไปเบิ่งไข่มดแดงน้ำอยู่บ่จัก
ครับผมมอง จมเลยหลังนี้
ประมาณบ่ายโมงพุ่นละเนาะไอ้วินเนาะจะสิได้ยามเนาะ
ปกติก็สิบ่ค่อยได้จมนะครับสมองมันบ่มีก็จมเลยนะน้องนึง
แม่นจ้ะเพราะว่าหมองนี้บ่มีหมองตื่นเนาะ เป็นหินจ้ะ เอามารอลุ้นกันเบิ่งตอนยามพุ่นเลยจ้ะพี่น้องประมาณบ่ายโมงจ้าถ้าลุ้นกันเบิ่งจ้า
ตอนนี้เวลา 12:46 แล้วนะครับ ยามกันเลยนะน้องนึงเนาะ
จ้ะ
ไปครับไปลุ้นเบิ่งครับหลังแรก หลังที่ผมใส่สุดท้ายหมู่นี่แล้วนะครับยามลงไปเนาะ
จ้ะ
อุปกรณ์ใส่เฮามันนี่ก็สิเป็นกระตากับถุงแยงคือเก่าคือมือก้อนมือเกณฑ์นี่เนาะน้องนึงเนาะ
แม่นจ้ะเพราะว่ามื้อนี้ว่าสิมาเบิ่งไข่มดแดงน้ำน้อยวินจักสิได้หาบ่ได้หาเนาะต้องลุ้นกันเบิ่งเนาะ
อันนี้ก็ใส่ได้หลายโลกันแหละครับจะมีปลาใส่บ่ของโตก็กันพร้อมนะครับ ไปเบิ่งกันแล้วครับหลังแรก เป็นจังได๋น้องนึง ห้ามหยังกระจางว่าจะมีปลา
มีอยู่วินหังบ่หลายปานใด เพิ่นลอยอยู่เด้ทางนอก
ไป เอาไปใส่เลยหลังนี้ เบิ่งหลังที่สองนะครับ
โอ้ย โอ้ย ตกใจ
เลียนมาลงหนึ่ง
ปล่อยเพิ่นใส่วินตัวน้อยเนาะ
ปล่อยไปเรียบร้อยนะครับ ไปเบิ่งหลังที่สามกันเลยนะครับ ปวดนำน้องหนึ่งไปนะครับ หลังที่สามน้องหนึ่ง นี่บ่หลัง บักน้อยๆ เอาเจาะแจะคือเก่า
หลังอยู่ธรรมดาเพิ่นน่ะ เฮ้ย ป๊าด ไอ้วิน ปลาอีดคือหลายคักจ้ะ
นี่ปลาหมกแสบหมกมัน
จ้ะ นั่น เฮ้ย กุ้งก็มีตัวนี้ โอ้ย เอ้า ตัวนี้คือออกได้เนาะ ตัวบักใหญ่นี่ ไปจังไดเนาะ เพิ่นนี่เนาะ
ไปเบิ่งอีกเนาะ
จ้ะ
เอาให้เบิดหนึ่ง
จ้า
ไป ย่างไปอีกไกลเติบนะครับ ก็จังสิพ้อบวกตังลองตังแรงคือเก่าแล้วครับ ขันลำน้ำสาขาย่อย บ่คือลำโดมน้อย ขนาดลำโดมน้อยยังตะกลอกตะแกลกอยู่นะครับ ย่างมาไกลเติบนะครับ มาฮอดนี่ พู้นน่ะ น้องหนึ่งอยู่หม่องคอหอมพุ้น
จมเลย
จมเลยละหลังนี้ นี่
ที่แรกบ่เห็น
มีหยังบ่ เอา
แมงตับเต่าสามตัวกับปลาสามตัว สี่ตัวแมงตับเต่า
แมงตับเต่า ฮะ เอาไปใส่เลยหลังนี้
จ้า
เทลงใส่เลยน้องหนึ่ง เดินหลังต่อไปเลยครับ
จ้า
เบิ่งหลังนี้เป็นจังไดครับ ว่านี่
เอ๊ะ หลังนี้
โอ้
แมงตับ
แมงตับเต่าอีกแล้ว
กับกุ้งอีกแล้ว
เป็นยังไงเนาะมื้อนี้เนาะ เบิ่งหลังต่อไปอีกครับ ขาดมาหลายหลังแล้วเนาะน้องหนึ่งเนาะ
จ้า
มาเบิ่งหลัง
เบิ่งหลังก็ยกเลย
เบิ่งหลังก็น้องหนึ่งย่างยกก่อนเลยครับ บ่มีก็ปล่อยเลย
หลังนี้ก็มีแมงตับเต่ากับปลา ไอ้วิน บ่หลายปานใดเนาะ
อ่ะ เอามาเทเบิ่งหลังนี้ บ่ได้เทหลายหลังนะ
<laughs> เห็นมุกบ่เนาะมื้อนี้ไอ้วินเลย แต่ว่าแมงขี้เต่านี่ได้ขั่วแท้ได้น้องหนึ่งว่า <laughs> เพราะว่าเขากู้หลังเนาะ
แม่น
ปลาก็งามอยู่ เอาไต่ ตัวนี้กุ้ง
เบิ่งหลังนี้ครับ กำลังถืกปลา สีก็คือเนี่ยหลังเดียวเนาะครับ
หลังนี้สิคือบ่ได้ดิ น้ำเลิกคือบ่ได้
เลิกอยู่เด้ นี่เห็นว่าแนวนี้ก็ได้ เบิ่งเบิ่ง
ปลาขาวตัวงามเลยเนาะ อ๋อ คือเป็นหลังที่สองเลยดิ มันก็เว้นก็บ่ปานใดเนาะช่วงนี้เนาะ
แม่น
คือใส่ใหม่ๆ ปานใดจ้ะ
แล้วตัวปลาซิวงามอยู่เด้ครับ ปลาขาวก็ตัวงามอยู่
จ้ะ
ยังอีกบ่หนึ่ง
ปลาขาวตัวหนึ่งเลย
มานี่อีกหลังหนึ่งครับ
มีอยู่ อุ้ย
ยังหนึ่ง
กุ้ง <laughs> กุ้งหลายแฮงจ้ะ
กุ้งเข้ากลางเว็นวะ
โอ้ย กุ้งกับเข้ากลางเว็นตัวนี้วิน พูดน่ะ
ปลาตัวงามเลยนะครับ
กุ้งก็หลายเติบอยู่
ถึงสิถืกบ่ค่อยหลายแต่ว่าก็ตัวงามอยู่
นี่นะกุ้ง เทิงกุ้งเทิงบ๊วยวิน ตัวนี้แม่เพิ่น เอา
หลังนี้เป็นยังไงครับ
ใส่เบิ่ง ลุ้น ยองยามบ่ อย่าน้ำเลิกเนาะ
ลุ้นขึ้นบ่
โอ้ ขึ้นอยู่ ขึ้นนะ
นี่ครับ ปลาซิวกุ้งบ่หนึ่ง
แม่ โอ้ กุ้งเนี่ยหลายแฮงไอ้วิน ว่าแต่สิบ่ได้หมกติไอ้วิน ก็สิพี่บ่มีหยังเลยจ้ะพี่น้อง พุ้น เพิ่นมานั่ง กลางเว็นกับเขาเลยเพิ่นว่า
เดินทางมาถึงหลังรองสุดท้ายแล้วครับ
พี่วิน
ปลาซิวเขาเนาะ
แม่นจ้ะ
หลังละอ๋อละมกไป
น้องหนึ่งมัดเพิ่นไว้ที่ละบาด
เดี๋ยวจึงไปเบิ่งนะน้องหนึ่งเนาะ
แม่นจ้ะ
ยกขึ้นเลยก็ได้เจ้าน้องหนึ่ง
น่ะคันบ่มัดเพิ่นก็ออก ดี
โอ้พุ่นนะ ปลาซิวขาวปลาซิวขาว
ปลาซิวขาว
ปลาซิวขาวปลาขาวนะครับเนาะ ปลาอีกลังหนึ่งพูดข้ามมองหันไป
จ้ะ
จังสิพ้อบวกหินอยู่พุ่นครับอ่ะเดินทางมาถึงลังสุดท้ายแล้วครับ
พ่อบวกหัวขวนนี่แหละจ้ะพี่น้อง
<laughs> บวกหัวขวนอีกแล้วน้องหนึ่งนี่
หัวขวนอีกแล้ว
เป็นจังได
โอ้แต่ว่าปลาบ่หัวขวนจ้า เฮ้ย
เห็นนะครับ
หลังสุดท้ายได้การกูมูตัวนี้
แบบน้อยๆเนาะ
จ้า งามเลย
เอามาใส่หนึ่ง
จ้ะ
หลังนี้
คันถือคือหลังนี่เบิดนี่สุดยอดได้ไอ้วิน นะ สวยๆเลย ก่อนน้องหนึ่งสิบ่ได้เอากระติกมาก็ว่าสิมาเบิ่งไข่มดแดงนำเนาะ
แม่นเดี๋ยวสิพา นี่แหละครับเดี๋ยวยามตุ่มแล้วก็สิพาไปแหย่ไข่มดแดงนะบัดเนาะ
จ้ะเพราะว่าเบิ่งเห็นหั่งเพิ่นไว้อยู่หน่อยพี่เนาะ
แม่น ไปหาเห็นไว้แล้วว่าห้างมดแดงน้องหนึ่ง
อยู่พุ่นหลายวินแต่ว่าก็ห้างบ่ใหญ่แต่ว่าห้างใหญ่ก็มีอยู่อยู่สูงจักสิเอาถึงบ่เอาถึง
มาหาเอาไม้ไผ่พุ่งแห้งไม้น้ำพัดมานี่แหล้วนะครับ เพราะอุปกรณ์แหย่เฮาก็ใส่กระเป๋ามานำอยู่ หาไม้หาอุปกรณ์นำธรรมชาตินี่แหล้วนะครับ ประกอบแล้วเรียบร้อยนำฝั่งห้วยนี่แหล้วนะครับ และน้องหนึ่งห้างมดแดง
โอ้ยยาวหน่อยๆนี่แหละ
มีไข่มีไข่อยู่วะ
บ่มีไข่บ่มีไข่
คูบ่
เดี๋ยวใจเย็นๆ นั่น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 นึงว่าตัวละ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเอามา บาดมาสิบาด โอ้ยหน่อยๆมันเพิ่มก็มีคือกันตัวใดอยู่
ลงมาเบิ่งบาน
โอ้ยห่างหน่อยๆนี่บ่ เป็นจังได
ใช่ละไข่กันนี่
เป็นไข่ที่เป็นเป่งก็เป็นจังได อุ้ยเป็นไม่เป่งไอ้วินพูดไข่ก็มี พี่ โอ้หน่อยๆอุ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวน้องนึงเอาผ้าถาดมาใส่ก่อน
เทลงเบิ่งหนึ่ง
เทลงสั่นเอาในนี้เลยเนาะไอ้วินเนาะ จังไง เอาไหมเบิ่งดู
ไข่
โอ้ยมีเปียงเป็นไข่อันนี้บ่แหละ ปุ่นไม่เปียงเพิ่น ก็ดีละที่เปียงเนาะ โอ้ยเบิ่งเนี่ยเบิ่งน่ะ เฮ้ย
เป็นเปียงเชิงไข่ ปอกกระโดนโคกกำลังเป็นหลายแล้วน้องหนึ่ง
แม่นจ้ะคุณน่ะ
ช่วงนี้ครับ
โอ้ไม่ธรรมดาตัวนี้
มันเล็ก
น้อยๆเจ็บ
ๆแม่นเลยได้ครับ
<laughs> มีประสิทธิภาพหน่อยวินเนาะ
แม่น
โอ้ยคุณน่ะ
เป็นสีน้ำใบเป็นแม่นครับ
ที่แรกว่าบ่มีดอกหน่อยๆ เอาใหม่สู่เบิ่งคือจังเฮียปกแลก
เจ้าลงลงหนึ่ง
จ้ะ ไม่เปียง
ตัวนี้เบิ่ง
ไม่เปียงนี่พันกระโดนได้วินปุ่น
พันใบกระปอเพิ่นว่า
พันใบกระปอเพิ่นแล้วพุ่น โอ้
เป้งนี่แหละครับ แม่นางพญาเพิ่นบ่ลางคนเพิ่นว่า
แม่นจ้ะ
ตัวเนี้ยนี่แหละครับที่เป็นที่ไข่เฮ็ดให้ไข่ใหญ่เนาะ
แม่น
แต่เป่งใหญ่ไข่ก็ใหญ่ครับ เป่งน้อยก็ไข่น้อย อ่ะจังเบิ่งเป็นยามฟัดออกพุ่นเนาะ
จ้ะ หนึ่งฟัดตัวนั้นไว้แล้วเนาะจ้ะไอ้วินมาแย่ตัวนี้จ้ะ สิเป็นจังไดเนาะ บ่เขาได้ไหนไอ้วิน บ่ถึก ไปเบิ่งกันเบิ่งจ้ะว่าสิใหญ่หรือสิน้อยเนาะจ้ะ พุ่น หญ้ายืนขอนเลยเด้อจ้ะพี่ ยืนขอนใส่เลย จ้า ตัวนี้ห้างแรกเนาะจ้ะพี่น้องน้องหนึ่งสิเอาใส่เลยแล้วก็สิพาพี่น้องไปเทห้างนั้นเนาะจ้ะ ตัวนี้ไม่เปลี่ยนเพิ่นเอาแป้งใส่น้ำเพราะว่าเพิ่นไต่เนาะไอ้วินเนาะ
อาใจครับผมลงมาแล้วมองหันน้องหนึ่งฝ่าวแห้ง ผมหันลงจากคอนนี่เอาตัวนั้นมาเทบาน
จ้ะ
พัดขึ้นมาใส่เลยครับ
นี่เป็นไข่ผสมไอ้วิน แต่ว่าหลายเติบอยู่เด้
คุณแง่แง่เบิ่งเพิ่นๆนะครับเอาย้อนลงมาให้เบิ่ง
โอ้
โอ้หมกใจกับปลาซิวพอดีเลยนี่
โอ้ย
หมกใส่กับปลาซิวเขานะน้องหนึ่ง
แม่นจ้ะ
ไข่ใหญ่บ่เบิด
มีแบบมีหลายขนาดเนาะไอ้วินเนาะ
แม่น
แต่ว่า
เองก็มี
ตรงนี้เพิ่นตัวใหญ่เพิ่นก็อ่อนซ้อนแฮะ ไข่บ่พร้อมกัน หั่นพุ่น พี่บ่อยู่ในพี่บ่ในหลืบๆพี่บ่ เป่งก็มีจ้ะไข่น้อย ไข่ใหญ่ เป็นเป่งบ่ <laughs> จักสิว่าจังใด
โอ้แต่ไข่ใหญ่เบิดนี่นะน้องหนึ่ง
น้องนึงว่าเต็มถาดเลยวินพุ่น งามอยู่ได้แล้วเนาะพุ่นน่ะไข่ใหญ่ก็หลายเติบอยู่
แม่น อ่ะฟาดออกบาดนี้
จ้ะ
เรียบร้อยแล้วน้องหนึ่งมัน
จ้ะ
ไปเบิ่งครับ นี่นะครับ
มีฝั่งไข่ใหญ่ไข่น้อยพร้อมเลยพี่พุ่นนะ คนละฝั่งเลย
เอาไปเท
จ้ะ คืออันตัวไหนวิน <laughs> คืออยู่ตัวนี้
ก้อยใหญ่แล้ว เจ้าว่าท่านอิ่มแล้วจำนี่น้องหนึ่งหาบ่อีก
บ่เห็นฮังเพิ่นอีกอยู่ได้หน่อยวินเนาะ ตัวใหญ่ก็มี ตัวน้อยก็มี จะซุ่มกัน
ปิดฝาไว้ไป หมุนเข้ามาในโคกนี่พออีกสองฮังไงนะครับ
สี่พุ่นเลยวิน
ฮะ
สี่ฮัง
สี่ฮังมันหนึ่ง
แม่นจ้ะ
นี่นะครับ กกไม้บังนี่นะ มื้อนี้ใบไม้บังนะครับ ต่ำๆ นี่แหละครับ หาวิธีกันนะครับ หาทางเอาขึ้นได้แล้วนะครับ โอ้ย มันโขบๆ เลย ไข่ใหญ่ได้น้องหนึ่งพุ่นนะ โอ้ย ค่อยๆ เด้อ ค่อยๆ เด้อ
จ้า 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 จ้า
หั่นแหลกก่อนนะครับ
โอ้ย สี่ฮังมันอยู่นี่ โอ้
ใบไม้บังเนี่ยนะครับ มันจะขึ้นไปถ่ายใกล้ๆ แกมดแดงสิก้อยนะครับ เอาลงมาเอาน้องหนึ่งมา
จังได๋เนาะ คือบ่เนาะ เนี่ยโขกๆ บ่เป็นไข่หน่อยใช่บ่เนาะ
ไข่ลูกผสมมาจ้ะครับ ทั้งน้อยทั้งใหญ่ ไข่ลูกผสมอีหลีครับ
ใส่ไหลอยู่คือบ่ลง โอ้ย
สี่ฮังหนึ่ง
จ้ะ สี่ฮัง ฮังหนึ่งฮังใหม่ วินบ่มีไข่ สามจ้ะ สามฮัง
นี่นะครับ เอาเบิ่งหนึ่งไป นี่ ไข่รุ่นนี้ใส่ต้มปลาค่อใหญ่แล้วน้องหนึ่ง
แม่นจ้ะ ใส่ตุ่มบ่ถือก็
ใส่ตุ่มก็ว่าท่านถือปลาค่อใหญ่จักเทื่อดอกครับ เพราะว่า
ใส่ถือแต่ปลาดุกน้อยวินหลายๆ เนาะ
แม่น ปลาดุกปลากัง ถือปลาดุกกับบ่ถือปลาดุกปลาค่อใหญ่ก็เอาไปก้อยนะครับ
ปลาซิวก้อยใส่มดแดงหั่นว่าเนาะ
บ่ได้เอาไข่มดแดงนี่
บ่อย <laughs> แต่ว่าผู้เพิ่นกินเพิ่นก็กินอยู่ได้ก้อยปลาซิวก็ได้เนาะ
นี่นะครับ
โอ้ย
เป็นไข่ผสมครับ ทั้งใหญ่ทั้งน้อย
แม่นจ้ะ มีหลายรูปแบบเนี่ย
ฟาดบันจังกะเทใส่ รวมกันกับ สองหั่งสามหั่งมาหัน
เต็มปุกพอดีไปจักหนึ่ง
<laughs>
งามเนี่ย
เบิ่งอีกเทื่อนึงครับอันสอนนะครับ นะ เหลือแล้ววันนึง
เหลือเลยจ้ะ
ไข่ลูกผสม
ไข่ลูกผสมมีหน่อยพอมีใหญ่พอ
เตรียมกระปุกเขาเลย
พอดีไปจักเลยวิน เลย
เป่งก็มี
เป่งก็อยู่ทางไตก็มีเนาะพอดีไข่ใหญ่ก็มี จักไข่แนวใด
<laughs> เป็นคือฝนอยู่บ่น้องนึง
แม่นบ่จัก โอ้
นะครับ แล้วนะครับสภาพริมห้วยริม ห้องนะครับผมขึ้นมาถึงนี่ก็เป็นปลา ตะแบกปลาเปื่อยปลาย่างหน้านะครับ ตอนนี้ก็เวลา 15:06 น.แล้วนะครับ บ่าย 3 โมงกว่าหนึ่งก็มานั่งถ่ายอยู่นะครับ เชิงโนนตะเกาะอยู่นี่นะครับผม เบิ่งผลงานกันเลยครับวันนี้ มาเบิ่งผลงาน อันดับแรกเข้านะครับเป็นปลา ว่าแม่นหน่อยได้ครับนี่ก็ได้
ที่แรกว่าแต่หน่อยบ่แม่นหน่อยวิน
นะครับ อันดับที่สองเข้าครับ
เต้ให้พี่น้องเต้ให้พ่อใหญ่แม่ใหญ่เบิ่งอีกก่อนเลยวิน
พ่อแม่พี่น้องเข้าเบิ่งนะครับ มันทนไรคุกไม่เปลงเนี่ย นะครับ
ไข่ใหญ่ก็มีไข่หน่อยก็มีเนาะ
นี่
งามอยู่จ้ะ
นะครับถือว่า ผู้เหลือกินนะครับมื้อนี้เนาะเทิงปลาเทิงไข่มดแดงนะครับ
แม่นจ้ะ
ที่แรกก็ไม่คิดว่ามีหยังบ่ได้หยังนะครับ ก็พลิกแพลงเอาสถานการณ์มาหาของป่าเนาะนึงเนาะ
แม่นจ้ะอุปกรณ์ต้องเตรียมให้พร้อมเนาะ
<laughs> แม่นมาหาส่วนเสริมอยู่น้ำปลาน้ำดงเอาเนาะ
จ้ะ แล้วเนาะจ้ะพี่น้องสำหรับคลิปมื้อนี้น้องหนึ่งกับไอวินก็พาพี่น้องมาใส่ปลาย่างกลางเว้นเนาะจ้ะเนาะก็ถือว่าหมานี่จ้ะได้ปลากระไรเจออยู่เนาะจ้ะแล้วก็มาแหย่ไข่มดแดงเนาะจ้ะได้เต็มปุกเขาเลยจ้าสำหรับคลิปมื้อนี้ถ้ามักก็อย่าลืมกดไลค์ด้วยจ้าถึงใจอย่าลืมกดแชร์อย่าลืมกดติดตามน้องหนึ่งกับไอวินด้วยจ้ะเพื่อสิบ่พลาดคลิปใหม่ๆเนาะจ้ะเนาะว่าน้องหนึ่งกับไอวินสิพาพี่น้องไปหาอยู่หากินแนวใดแต่ละมื้อเนาะจ้าสำหรับคลิปมื้อนี้สวัสดีจ้าพ้อกันคลิปหน้าด้วยจ้า
เอาละนะครับพ่อใหญ่แม่ใหญ่พ่อแม่พี่น้องลุงป้าน้าอาทุกท่านนะครับสำหรับการ ลงเขาลงห้วยเขาป่านะครับมื้อนี้ได้ปูได้ปลาได้ไข่มดแดงนะครับผมในวันพฤหัสบดีที่14 มีนาคม 2567 นี่ก็ผ่านไปได้ด้วยดีนะครับผม ก่อนจากกันนี้นะครับขอขอบคุณทุกกำลังแรงใจจากพ่อใหญ่แม่ใหญ่พ่อแม่พี่น้องลุงป้าน้าอา FC ทุกท่านนะครับ ขอบคุณทุกการกดไลค์กดแชร์ขอบคุณทุกท่านที่กดติดตามขอบคุณทุกๆคอมเมนต์นะครับที่ร่วมติชมเข้ามาในรายการผิดพลาดประการใดตอบสาบ่ทันใจก็ขออภัยพ่อแม่พี่น้องไว้นำนะครับผม อีกอย่างหนึ่งนะครับที่ขาดบ่ได้เป็นประจำนะครับขออำนวยอวยชัยให้พ่อใหญ่แม่ใหญ่พ่อแม่พี่น้องลุงป้าน้า FC ผู้ขาทุกท่านที่เข้ามารับชมคลิปจงประสบแต่โชคดีโชคหมานอย่ามีโรคภัยใดใดมากำกายสุขทั้งด้านร่างกายและก็จิตใจ คิดหวังสิ่งใดขอให้สมความมุ่งมั่นปรารถนาร่ำรวยเงินทองมั่งมีสุขียิ่งยวดยิ่งไปนะครับ สำหรับมื้อนี้ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับผมพ้อกันมื้อใหม่ครับ